ญาญ่า ณเดชน์ ควงคู่ออกงานเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว สำหรับว่าที่เจ้าบ่าว ณเดชน์ คุกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยา ซึ่งหลังจากที่ณเดชน์นั้นได้เซอร์ไพรส์ขอญาญ่าแต่งงาน และล่าสุดนั้นญาญ่าได้ควงคู่ณเดชน์มาร่วมงานแต่งงานของเพื่อนสนิท โดยจัดขึ้นที่เกาะสมุย และงานนี้แอบสะดุดตากับความสวยของญาญ่าในลุคชุดไทย กำลังกั้นประตูเงินประตูทองทำหน้าที่เป็นเพื่อนเจ้าสาว ส่วนณเดชน์นั้นก็ทำหน้าที่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแห่ขันหมาก ทำหน้าที่เป็นคนโห่นำขบวนขันหมากให้ฝ่ายเจ้าบ่าว เห็นแล้วบอกได้เลยว่าสมกับเป็นลูกอีสานจริงๆ งานนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นงานของทั้งคู่ต้องสนุกสนานอย่างแน่นอน รอฤกษ์งามยามดีจากณเดชน์ญาญ่าได้เลย